ดูดิบัก ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับตอนนี้อยู่กับเกม Minecraft กันอยู่แล้วนะ ว่าวันนี้ผมจะทำการยกเลิกเอ่อ Survival ด้วยกันเอ้ยไม่ได้ยกเลิกดิผมจะทำการยกเลิกเก่าของผมเลยกันเพราะว่ามันแมปบั๊กดูดิจอดำปิ๊ปีเลย ที่การยกเลิกแล้วก็ทำการสร้างผมจะทำการ Survival ใหม่อีกรอบทางอีก ครั้งครับผมเรียกว่าเป็น เอส เอส ก่อนเรียกว่าเป็น เอส เอส สองก็ได้นะมันมันเขียนว่า copy ทำไมมันเขียนว่าแบบเนี้ย กดผิดผมกดผิดไปกดไปกด copy เฉย อะไรวะ กดอันนี้กด defense defense world อันนี้ก็ด้วย กด defense world ไปหมด ก็นี้เนี่ยผมจะทำการ วันนี้เนี่ยผมจะมาไปชมอ่าแบบนี้กันนะครับนี่ครับ อ่าแบบเนี้ย กดเข้าไปเลย เฮ้ย โอเคผมทำฉากนี้เขาเรียกว่านานเหมือน Survival นั่นแหละโอเค ก็ตอนนี้ก็ได้เข้ามาเรียบร้อยตอนนี้ผมได้ทำการใส่ mod mod เอ่อ Friday Night Funkin' นี่ครับดูดิ girlfriend ลังด้วยพูดพูดมั่วแล้วเนี่ย นี่ก็แบบก็มาประมาณนี้แหละว่าเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันว่าจะเป็นยังไงว่าสวนสนุกของผมกลางหมู่บ้าน ก็อันดับแรกที่ boyfriend ก็มันจะหยุดตรงนี้ โอ้ยร้องด้วย งั้นก็จะมาหยุดเองแล้วก็ปุ๊ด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 ไปเรื่อยๆนั่นแหละตามรางแบบเนี้ยมันไม่ได้ไปทางนี้นะไปทางนี้ง่าย แล้วงี้ผมว่าจะทำให้ girlfriend มันนั่งนะ แต่มันทำไม่ได้อะ เพราะว่ามันมันไม่มีไมค์ดิ ไหนดูดิ girlfriend มายังและตรงนั้นนี่คือจุดที่หวาดเสียวที่สุดในโลก นี่ครับ <laughs> ดูดิ ก็มันก็จะเป็นแบบนี้ผมจะพาไปเล่นให้ girlfriend เล่นให้เสร็จก่อนเมื่อไหร่จะเล่นเสร็จวะ ก็มันก็จะเป็นแบบประมาณเนี้ย ก็เออใช่ครับผม ว่าผมเนี่ยจะทำการสร้างประวัติของ girlfriend boyfriend ด้วยนะ ก็ใครยังไม่รู้จัก ถ้าเกิดใครยังไม่รู้จัก Friday Night Funkin' ก็ไปก็ไปดูที่คลิปผมได้นะครับ นั่นแหละ อ่าไม่ไรมันจะมาวะ girlfriend เนี่ย มันมานานจังนานแปลกๆนะ นานเกินไปวะมันนานขนาดนี้งั้นผมผมขออนุญาตอ่า ตัดฉากนี้ไปเลยแล้วกันเพราะว่ามัน อะไรวะนานเออนาน ก็ผมจะให้ดู girlfriend เล่นไปด้วยแล้วกันนะ เพื่อความ เพื่อความสนุก อ่านี่แล้วก็จะ <laughs> วนฟาร์ม ไม่รู้ว่าทำไว้เฉยๆวนฟาร์มเอาไว้นี่แล้วก็เลี้ยวปุ๊บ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 จุดนี้วินหัวมากเรียบเรียบร้อย แล้วก็จะไปจบแล้วก็จะไปทุยอะไรวะ นี่จุดนี้ไม่รู้ท่ายังไม่รู้ท่าอะไรจุดท่าไม่ตาย ก็จะขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมจำได้อยู่ เดี๋ยวพาเล่นกันนะครับ ใช่นี่ไง girlfriend มาแล้วกู girlfriend ตัวสูงไปปะ เนี่ยโดน damage เลย อืมไปแล้ว โอ้ยหน้าอกใหญ่มาก ไป โอเคได้เวลาผมเล่นแล้ว โอ้ยอะไรวะเนี่ย เนอะ ร้องทำไมวะ เออร้องความสนุกอะ ว้าวแบบ ปิดรางก่อน เดี๋ยวก็ปูดไปเลย อุ้ยสนุกนุกนุกอุ้ยนุกมากอุ้ย อุ้ยอุ้ยเลี้ยวเลี้ยว อืม อุ้ยจึ๊บจึ๊บอ่าเรียบร้อยอ่าเรียบอุ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้แต้มเยอะ อ่าเรียบร้อย นี่เรียบร้อยจึ๊บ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 อืมอ่าขึ้นต้นไม้ขึ้นไม่รู้ไม่รู้ผมทำไปทำไมขึ้นต้นไม้เนี่ย ขึ้นไปทำไมวะขึ้นต้นไม้เออหวาดเสียวสุดละอุ้ย เร็วมาก เร็วยิ่งกว่ารถไฟเหาะเอ้ยไม่ใช่รถไฟเหาะเร็วกว่า creeper เมื่อกี้ อย่าบึ้มนะ บึ้ม บึ้มมันสร้างใหม่หมดเลย ให้แกสร้างแล้วแหละอ้าวมันไม่มีมือนี่หว่า จึ๊บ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 อืมเรียบร้อย ถือเข้าใต้น้ำเรียบร้อย ลงถ้ำจึ๊บจึ๊บจึ๊บอืมเรียบร้อย อุ้ยยาวนะผมทำให้มันยาวสุดๆเลยนี่ฉากนี้ขึ้นสูงบ่อยมาก รถไฟรถรางเกือบหยุด แล้วก็ตูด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  โดนฟาง อ่าเรียบร้อยไป อะจื้อขึ้นมา ก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็เลี้ยวปุ๊บปุ๊บอืมนี่ช้างนี่แหละธรรมดาสุดแล้ว อืม อะจุ๊บโอ้ยอ่าสุดยอดไปเลย เอ็น พี ซี ลุงสนใจมาเล่นด้วยกันไหมลุงไม่เอาอ้าวทำไม ลุงกลายเป็นซอมบี้อยู่แล้ว เฮ้ยวิตตี้ เมื่อกี้เห็นไหมวิตตี้เมื่อกี้ มันทำแอนิเมชันไปแล้วนะภาคเอ้ยภาคไว้อะ วิตตี้ทำไมวิตตี้มินิใช่ไหมใช่วิตตี้มินิ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บก็ตุ๊ลงตุ๊บ อ้าวหยุดอ่าไปต่อ อุ้ยตรงนี้มืด ว้าว จบไปเลยอุ้ยเลี้ยวเลี้ยวอุ้ยบัก ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอือเรียบร้อยอือ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอ้าวอยู่เฉยอืออ่าไปแล้วไปเลยวู้ เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บอืมเป็นไงล่ะฮ่าฮ่า แล้วก็ฟ้าฟูดฟูดตุ๊บตุ๊บ เรียบร้อยเอ้ยตุ๊บอืมอืมอ่าหยุดเลยหนึ่งเฮ้ย girlfriend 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 เกือบแล้ว เกือบแล้วยังไงล่ะไปเลย ก็ประมาณนี้แหละครับก็คลิปนี้ก็จบ จบเพียงเท่านี้เออนั่นแหละจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอ่อก็เจอกันอ่า อ่า Survival เอส เอส เจอเจอกัน Survival เอส เอส สองนะครับบ๊ายบายเฮ้ยพี่กี้แมวขึ้นรางบอกว่าวะพี่กี้มันเห็น เออแมวขึ้นรางเออเล่นแมวไปก่อนนะ girlfriend boyfriend บ๊ายบาย